สวัสดีค่ะ สวัสดีมื้อนี้มาพ้อกันกับช่องแม่ใหญ่ศรี Channel อีกแล้วมื้อนี้เฮาสิมาพามาสังเกตเลขล่าง เลขล่างเวลาสิเฮาเฮาสิแบ่งเป็นเลขต่ำกับเลขสูง เลขต่ำก็สิมีตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลขสูงก็จะเป็น หก เจ็ด แปด เก้า แต่มื้อนี้เฮาสิมาสังเกตเลขล่าง สังเกตว่าเลขล่างสิมักเอาเลขต่ำมาออกประกบ หมายถึงว่าเลขล่างสิเอาเลขต่ำมาคู่กันกับเลขสูง หรืออาจจะเอาเลขต่ำกับเลขต่ำมาประกบกันออก แต่เลขต่ำตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือออกทุกงวดในเลขล่าง เดี๋ยวเราสิมาเบิ่ง ยกตัวอย่างตั้งแต่ สิบหก สิงหา หกห้า ที่ออก สี่สอง เนาะ สี่สอง สิบหก สิงหา ก็จะมา สี่ กับ สอง อันนี้เข้ามา สอง ตัว หนึ่ง กันยา แปดสาม อ่า สาม มา หนึ่ง ตัว เจ็ดห้า อ้าว ห้า มา หนึ่ง ตัว หนึ่ง ตุลา ห้าศูนย์ มาหนึ่ง มา สอง ตัว สิบหก ตุลามา หนึ่งห้า มา สอง ตัว หนึ่ง พฤศจิกาออก เจ็ดศูนย์ ศูนย์ มา หนึ่ง ตัว อันนี้ออก หกสี่ สี่ มา หนึ่ง ตัว หนึ่ง ธันวาออก แปดศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ตัว สิบหก ธันวาออก หนึ่งสี่ นี่มาคู่ สามสิบ ธันวา หกห้า ออก ห้าแปด มา หนึ่ง ตัว หนึ่งเจ็ด สิบเจ็ด มกรา หกหก ออก สี่เจ็ด สี่ มา หนึ่ง ตัว หนึ่ง กุมภาออก เก้าสอง เก้า มา หนึ่ง ตัว สิบหก กุมภาออก แปดศูนย์ มา หนึ่ง ตัว อ่ะ เอามาลุ้นนี่ละ หนึ่ง มีนา หกหก จะมา ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะมา หนึ่ง ตัวหรือ สอง ตัว เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้นะคะ เพื่อเป็นการสังเกต แล้วก็เอาไปจับใส่กับตัวเด่นที่มี ที่คนกำลังรับชมคลิปของเราอยู่ เอาไปประกบกัน ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขอคลิปนี้ก็มีส่ำนี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดเฮ็ดคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ